ตัวเองฝันไปวันๆโอ้ไม่มีทางที่ฝันมันจะเป็นจริง
คุณจะทำอะไร
ก็ว่ายน้ำไงคุณเคยว่ายน้ำตอนกลางคืนไหม ลองหน้า
อ๋อดิไม่เอา
นี่คุณ ทุกคนก็ต้องมีครั้งแรกเท่านั้นแหละ
ไม่เอาอ่ะ ฉันกลัว ถ้าคุณอยากไหว้คุณก็ไหว้คนเดียวแล้วกันนะ
คุณ นี่ ผมว่ายคนเดียวบ่อยแล้ว คืนนี้ผมอยากมีเพื่อน นะ คุณเองก็ว่ายน้ำเป็นแล้ว นะ ไปกับผมอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก นะ
ในชุดแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ว่ายชุดนี้แหละนะ ครับ นะ
เฮ้ย
ไม่ไปใช่ไหม
ไม่เอา
จะหนีไปไหน
ไม่เอาแล้วอะค่ะปล่อยนะปล่อยอุ๋มไม่เอาแล้ว
ผมไม่ยอมนะ ยังไงวันนี้คุณต้องเป็นของผม
ปล่อย
หมดกัน ทำไมต้องเป็นลมตอนนี้ด้วย จะกลัวอะไรนักหนาเนี่ย แค่นี้เธอก็ไปไหนไม่รอดแล้ว เป็นตัวดี
ไงไอ้พานล่าสวาท
อะไรวะ อยู่ๆก็ชมกันซึ่งๆหน้าแต่เช้าโอ้โห
กูไม่ได้ชม กูด่ามึง ไอ้สาตามึงนะมึงขนาดเมื่อวานกูเพิ่งเตือนมึงแท้ๆมึงก็ยังทำ ไอ้เรื่องที่มึงหายเข้าไปในบ้านหลังนั้นทั้งคืนมึงคิดว่าคนทั้งรีสอร์ทเขาไม่รู้กันหรือไง
ใครรู้วะ รู้แล้วทำไม ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ ฉันจะทำอะไรก็ได้ แกเคยได้ยินไหมวิน ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกเว้ย
ไอ้สัตว์ตา กูไม่เคยคิดเลยนะเว้ยว่ามึงจะเป็นคนอย่างเงี้ย นี่ผมก็รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ก็ต้องกลายเป็นเมียเก็บน่ะ
โอ้ย ไอ้วิน แกน่าไปทำงานมูลนิธิเพื่อผู้หญิงจริงนะเว้ย เมื่อก่อนไม่ชอบเขา เดี๋ยวนี้เป็นพวกเดียวกันเป็นเดือดเป็นร้อนแทนกัน
เออ ก็กูไม่อยากให้เพื่อนโกเปรียบผู้หญิงเว้ย
คนอย่างในศาสตรานะ ไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงที่ไม่ยินยอมพร้อมใจ
ยินยอมพร้อมใจว่าถูกหลอกมันก็ไม่ต่างอะไรจากขืนใจหรอกว่ะ
อย่ามาทำเป็นเจ้าทฤษฎีหน่อยเลย เรื่องบางเรื่องแกก็ไม่เข้าใจหรอก
ทำไมกูจะไม่เข้าใจมึงไอ้สาตา คนอย่างมึงมันจะมีอะไรนอกจากอยากได้แล้วก็ต้องได้อะฮะ
เออ กูมันเลว พอใจไหม กูมันเลว กูมันเลว พอใจไหม กูมันเลว
ไอ้ซานต้าเดี๋ยว ฉันไม่ได้ว่าสักคำเลยว่าแกเป็นคนเลวอ่ะแต่ฉันอยากให้แกรู้จักยับยั้งชั่งใจบ้างด้วยคำว่าสงสารแกสะกดเป็นไหม อุ้มนะเขาเป็นเด็กดีด้วยแกไปสร้างตาบาปให้เขาทำไมอีก
นี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างฉันกับเขาเว้ยวิน ฉันถามหน่อยเถอะว่าแกไม่ยุ่งสักเรื่องนี่จะตายไหม
อีบ้าเอ้ย เรื่องส่วนตัวไม่ยุ่งก็ได้ไม่ตายหรอกเว้ย
ไอ้อุ๋มอะไรอ่ะ ทำอะไรอีกวะ
ยกน้ำไป
ครับผม
แล้วเก็บเข้าไปในห้องให้เรียบร้อยนะ
ไอ้ฤทธิ์
เออ
ครับผมจะให้ไปส่งที่ท่ารถเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเอากุญแจรถมา
คุณวิน อะไรอ่ะ อุ้ยตายแล้วดูสิคุณวิน
อะไรของเขาเนี่ย
โอ้ยอะไรนักหนาน่ะดูสิขับ เกิดอะไรขึ้นเถอะนั่นน่ะ
อุ๋ม อุ๋ม โอ๊ยอุ๋มเกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่นะที่เนี่ยครั้งเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วล่ะมันเกี่ยวกับเธอด้วย
เกี่ยวกับฉันด้วยเหรอ
อ๋อ
แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยฉันเห็นคุณวินกับคุณสาตราทะเลาะกันใหญ่เลยอะแล้วคุณวินนะก็โกรธโกรธโกรธจนหน้าแดงอะเนี่ยเห็นเขาพูดถึงเธอด้วย
แล้วเขาโกรธเรื่องอะไร แล้วมันเกี่ยวกับฉันยังไงอ่ะ
ก็ฉันได้ยินนะได้ยินคุณวินเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้อะบอกว่าอุ๋มเป็นเด็กดีนะแกจะไปสร้างบาปให้เขาทำไมฉันเนี่ยเห็นกับตาเลยแล้วแต่ได้ยินแค่นี้เองอย่างอื่นฉันก็จำไม่ได้แล้วอะเสร็จแล้วนะคุณวินก็ฮึดฮัดคว้ากุญแจออกไปเลยไม่ให้ในฤทธิ์ไปส่งเหมือนเคยด้วยป่านนี้นะขับรถไปนู่นปากซอยนู่นแล้วอะ อ้าวเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นแล้วกลับมาก่อนสิอมเล่าให้ฉันฟังก่อนสิเฮ้ย
ดิฉันว่าแล้วว่าวันหนึ่งแม่คนนี้จะต้องทำเรื่องยุ่งแน่ๆคุณกับคุณวินน่ะเคยทะเลาะกันที่ไหนว่าอะไรก็ว่าตามกันมาตลอดเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ
เรื่องใหญ่ที่ไหน มันก็เป็นเรื่องที่คุณระเบียบรู้อยู่แล้ว
อ๋อ เรื่องแผนการที่ดิฉันไม่เห็นด้วยมาโดยตลอดน่ะเหรอคะ
คุณระเบียบจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมไม่สนใจ แต่อุมากรเป็นลูกของไอ้อัด แล้วตอนนี้ไอ้อัดก็อยู่ในกำมือผมแล้วจะบีบก็ตายจะคลายก็รอด ผมไม่มีวันที่จะปล่อยโอกาสทองนี้ให้หลุดมือไปหรอก
คุณอะจะเจ้าคิดเจ้าแค้นไปถึงไหนคะคุณศาสตรา เวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานละ คุณเองน่าจะปลงบ้างนะคะ
ปลงเหรอ ไม่มีวัน จนกว่าผมจะทำให้ผู้ชายที่มันเป็นชู้กับแม่ผมได้รับกรรมของมันคืนไป ไอ้อาจจะต้องเจ็บปวดจนถึงที่สุด
เพราะไม่เคยอยู่ใน สายตา ไม่ว่าเวลาจะนานจะผ่านสักเท่า ไร ทุกค่ำคืนต้องทน เหงา ใจ ไม่รู้จริงๆทำไม ต้องรักเธอ ภาพที่ฉันได้เป็นดังคนที่เธอรัก ช่างเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากซึมซับนานๆและเก็บไว้ไม่ให้มันผ่านไป อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันๆโอ้ไม่มีทางที่ฝันมันเป็นจริง
แต่อุมากรเป็นลูกของไอ้อัด ไอ้อัดจะต้องเจ็บปวดจนถึงที่สุด
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันๆโอ้ไม่มีทางที่ฝันมันจะเป็นจริง
แม้ยังไม่เห็น
ฉันถามคุณว่า
เส้นชั
ถ้าคุณเห็นพ่อฉันเป็นศัตรู
ย ก็ยังไม่หมดหวัง
แล้วคุณจะช่วยชีวิตเขาไว้ทำไม
แม้ไม่เห็น ปลายทางแต่ยังไม่ท้อใจ